นี่ครับท่านผู้ชมนะครับเศรษฐีเขมรกลายเป็นบ้ากลายเป็นขอทานกลายเป็นคนเร่ร่อนนะครับนะหลังจากที่โดนขับไล่ออกจากพื้นแผ่นดินไทยนะครับ ตอนนั้นคือทำงานก็เรียกว่าส่งสินค้านะครับอยู่ตามชายแดนนะครับก็มีรายได้ซื้อรถนะครับเนี่ยน่าจะเป็นรถเก๋งนะครับนะรถเก๋งคันหนึ่ง ก็ ไม่ได้อยู่ไปอยู่ศูนย์พักพิงครับก็อยู่ในรถนะครับ จากเท่าที่ดูเนี่ยครับนะ สภาพนะครับก็ ถือว่า สมสารแล้วก็นอนอยู่ในรถนะครับไปหาตามสถานที่อยู่ในวัดบ้างนะครับนะแต่ว่า มีรถเก๋งขับ คือถ้าหากว่าเป็นคนขอทานตั้งแต่กำเนิดแน่นอนว่ารถเก๋งจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อนะครับก็คือผลกระทบนะครับจากการนี่แหละครับจากการเนรเทศนะครับจากการที่ประเทศไทยขับไล่ออกไปไปอยู่แผ่นดินเขมรนะครับตอนนี้ก็พอ ขับรถเข้าไปดูตามสถานที่ที่เคยอยู่ บ้านก็ไม่มีแล้วครับนะเป็นสถานที่ปฏิบัติการกองบัญชาการทหารแล้วก็เป็นพื้นที่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยก็เลยจิตแตกนะครับนะนี่ครับเดี๋ยวประยศจะพาทุกคนไปดูนะครับชาวบ้านเขมรนินทาแล้วก็สภาพการเป็นอยู่ของคนนี้ปัจจุบันนี้ครับ
នៅក្នុង ស្រុកមិន ចេះយក ភ្នែកមើល គេ
ចៃ យៈបាត់ ហើយមេ អើយ
ឡានដឹងណា សុំទាន
ណែ មកអ្នកសុំទាន ណែ
បាទ អ្នកនៅនគរគេមានរទេះ អ្នកនៅទន្លេ គេមាន ទូក
ចាំមើល ចាំ មើលចាំបើក
អញ្ចឹង បាន តែនឹង សូម អធិស្ឋាន
ចាំមើល បើកទ្វារ ឡានចូល ចាំមើលចាំមើល នេះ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  នេះ
ឥឡូវ សួរថា ខ្មាស់ គេ អត់
បងប្អូន ដែល ជា ម្ចាស់អាជីវករ ទាំងអស់ មេត្តាអធិស្ឋាន
ខ្មាស់គេទេ
អ្នកសុំទានណា
ព្រោះលោកអត់ សូវ បាននិយាយពាក្យល្អប្រសើរ
នេះ ឃើញទេ ចៃយៈ
ដូចខ្ញុំវិញគេថា អេតួនេះ តួ អីសីណា
បាទ មក សុំទាន មកសុំទាននៅវត្តប្រធាន
មិននេះតួ អី សូ
ឥឡូវ សួរ ឥឡូវសួរថា ខ្មាស់គេ ទេ
ចឹង បាន សូមអធិស្ឋានណា។ បាទ អញ្ចឹងសប្បាយ សប្បាយ
បាទ
ត កង់
ទាំងអស់គ្នា នៅក្នុងកម្មវិធី បញ្ចុះ
ចា ជីក្រោយជីក្រោយជីក្រោយ
សនានេះ
ក្រោយ
ចឹ ងសូម
ណា
អូស្លៀកក្រោយ ឥឡូវ សួរលោកគោមក មកដែរ មែន
អធិស្ឋាន ការរៀប សណ្ដាប់ធ្នាប់ នេះ ជាពិសេស
សដេ នេះនេះសដេ
ព្រោះ
ឡាលើ គេឡាលើ ភ្នំពេញទៀត
លេ គុណ សុកលាពីនេះក៏ ព្រះអង្គ
ជួយមក
ជួយយ៉ា
អ
ទ្រង់បានប្រ ជុំជាមួយនឹង លេខា
ូ ចប់បាត់ ហើយ
ព្រោះខ្លាចមានកង្វះខាត។
โอ้โหนะครับท่านผู้ชม จากคนที่มีฐานะนะครับมีเงินซื้อรถเก๋งแน่นอนว่ากิจการนะครับการค้าขายที่ระหว่างชายแดนกัมพูชานะครับไทยกัมพูชาเนี่ยก็คงจะดีไม่น้อยนะครับตอนนั้นแต่พอ โดนไทยนะครับขับไล่ออกไปก็สุดท้ายนะครับก็เห็นอย่างชัดเจน หมดสภาพครับนะกลายเป็นคนเสียสติแล้วนะจากการที่ดูนะครับนะจากการที่ดูคือย่ำแย่เพราะว่า บอยเชื่อว่าเขาก็คงย้อนไปดูนะครับนะมันก็สามารถที่จะส่องได้ดูอยู่นะครับว่า ตอนที่ เขาอยู่ในบ้านเขาเนี่ยมันก็มีบ้านหลังใหญ่ใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้คือไม่มีแล้วนะครับประเทศไทยก็ตั้งฐานปฏิบัติการศูนย์ฐานทัพทหารนะครับต่างๆคือคือเรียบร้อยหมดแล้ว และเขมรนะครับพอพอได้ย้อนไป นะพอได้ไปเห็น มันก็ โอ้โหนะครับ คือมันเป็นภาพสะเทือนใจนะครับคนที่เคยอยู่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น พื้นที่ตรงนั้นมันก็ไม่ใช่ของเขมรตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วพอประเทศไทยทวงคืนนะครับพอประเทศไทยนะครับยึดมาได้คืน ก็หาว่าไทยรังแกไม่ได้นะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะพื้นที่ประเทศไทยต่อให้คุณจะมาอยู่สามสิบปีสี่สิบปีห้าสิบปี พื้นใบนั้นนะครับพื้นที่ดินใบนั้น โฉนดที่ดินในตรงนั้น ก็ยังเป็นของคนไทย โฉนดที่ดิน คนไทยยังมีอยู่ทุกฉบับ นะครับแล้วก็พื้นที่ของประเทศนะครับนะ โฉนดของประเทศก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เขมรจะลุกล้ำเข้ามานะครับ แล้วหาว่าไทยรังแกเนี่ยมันไม่ได้ เพราะพื้นที่ตรงนั้น มันเป็นพื้นที่ของประเทศไทยตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ไม่มี จุดไหนครับ ที่จะ บ่งบอกได้เลยว่าเป็นของเขมรนะครับเพราะมันเป็นพื้นที่ของประเทศไทยเพราะฉะนั้นประเทศไทยเขาก็ปกป้องนะครับเต็มที่แล้วส่วนตรงนี้นะครับวันนี้คุณ กลายเป็นคนแบบนี้นะครับนะ สติไม่ดีฟั่นเฟือนแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่คุณนะครับซึ่งในศูนย์อพยพเนี่ยบรรยเชื่อว่า นะมันก็คงไม่มีอาหารการกินนะครับที่เพียงพอที่จะ ต่อยอดนะครับให้คนเหล่านี้เนี่ย นะกลับไปใช้นะครับชีวิตนะ ให้เหมือนเดิมได้เพราะตอนนี้คือนอนในรถนะครับกินในรถนะแล้วก็ เห็นสภาพเนี่ยนะครับต้องไปอยู่ตามวัดนะครับไปจอดตามวัดต่างๆก็ใส่อาบน้ำนะครับตรงนั้น แล้วก็ไปเรื่อยๆสัญจรตรงไหนที่มีวัดก็จอด นั่นคือ พฤติกรรมนะครับแล้วก็ เป็นเหมือนพฤติกรรมของคนเร่ร่อนนะครับนะถ้าคนปกติก็คง ไม่ใช่แบบนั้นนะครับถ้าในไทยคือปกติคือไม่ใช่แบบนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับบอยอดได้เห็นอยากอยากถ่ายทอดเรื่องราวนี้ ให้คนไทยนะครับได้ดูว่า ผลกระทบที่เกิดจริงๆเนี่ย เขมรเนี่ย คนที่เขาเจอผลกระทบจริงๆถึงขั้นเป็นบ้าเสียสตินะ ถึงขั้นกลายเป็นคนเร่ร่อน แล้วอินฟูดังๆหลายๆตัวเนี่ยไม่มีการช่วยเหลือนะครับไม่มีการเข้ามาดูว่า ความจริงแล้วเนี่ยเขาเป็นอะไรบ้างนะครับเขาเจอผลกระทบอะไรบ้างก็ไม่มีนะครับ ไม่มีเลยนะครับไม่มีหน่วยงานที่จะเข้ามาช่วยเหลือนะครับ คือแน่นอนว่าคนเขมรเองนะครับเป็น บุคคลที่หลายคนทั่วโลกนะครับก็รุมประณามนะครับรุมไม่ให้เกียรตินะคือสิ่งที่ได้เห็นเนี่ยนะครับผ่านเนื้อตาเนี่ยมันก็บ่งบอกชัดอยู่แล้วว่าการที่โดนอพยพออกมาแล้วไม่มีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือรับผิดชอบมันทรมานขนาดไหนนะครับบ้านไม่มีอยู่นะครับอยู่ตามรถนะครับแล้วก็ขับไปเรื่อยๆนะครับถ้าบอกว่าคนขอทานนะครับคนเร่ร่อนจริงๆใครเอารถให้ขี่นะครับขับรถเป็นไหมเพราะไม่เคยขับแต่นี่คือรถสามารถยังขับได้อยู่แต่จิตใจคือไม่ปกติแหละคิดแบบแนวอื่นแหละเพราะว่าสูญเสียนะครับสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่เคยมีนะเคยร่ำรวยในประเทศไทยเคยทำมาหากินในชายแดนไทยคือมันมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่คนตามชายแดนเนี่ยจะมีฐานะนะในเขมรแต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเชื่อเสียเหลือเกินว่าไม่มีนะครับนะไม่มีปัญญานะครับที่จะเข้าไปอยู่ในประเทศไทยไม่มีปัญญาและที่จะได้พื้นแผ่นดินที่เป็นของไทยอยู่แล้วที่เขาลุกล้ำเข้ามาได้มาคืนนอกจากว่าฮุนเซนเนี่ยจะจัดสรรปันส่วนดินแดนที่ยังว่างอยู่ในประเทศเขมรให้กับคนเหล่านี้นะครับซึ่งแต่นี้ต่อไปก็ไม่ใช่หน้าที่ของคนไทยละจะเป็นหน้าที่ของเขมรเองและที่ต้องรักษานะครับคนของเขาเองนะครับทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับบอยอดได้นะผู้ชมแรงงานลาว Channel นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้บอยอดก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมในแรงงานลาว Channel ครับพี่น้องสำหรับวันนี้สวัสดีครับ